สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องการอ่านไพ่ของผมเสมอๆนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านนะครับแรนดอมที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยนะครับ จะเป็นการเลือกสำรับไพ่ทาโร่ออกมาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดสำรับไพ่ออกครึ่งหนึ่ง เล่าเหตุการณ์สถานะความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ อดีตปัจจุบันอนาคตเราไม่ทราบว่าไพ่จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ดังนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยนะครับ ถ้ามันตรงกับคุณเนี่ยอาจจะตรงบางจุดนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ตรงเลยเนี่ยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ฟังเป็นนิทานฟังเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่าไปนะ โอเค วันนี้ใช้ไพ่ Rider Waite ปกติในการอ่านนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมขอเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแรนดอมที่หนึ่งร้อยหกสิบหก สำหรับใครที่ไม่ชอบในช่วงของการเช็คตัวเลขตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ก็ให้กดคลิปกดสคริปต์กดข้ามไปนะครับ เพราะว่าการเช็คตัวเลขตัวหนังสือเหล่านี้เป็นการเช็คให้ชัวร์ว่าเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณหรือไม่นะครับ ใครไม่ชอบในช่วงการเช็คเลขตัวหนังสือตรงนี้นะกดข้ามไปนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะมีตัว H ตัว T ตัว Y F E G ครับ L Z หรือ C นะครับ R นะ แล้วก็ B นะครับ โอเค ตัวเลขจะมี สี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบแปด สาม ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด สิบหก สี่สิบสาม ห้าสิบหก สี่สิบ สี่สิบหก ยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด หก ยี่สิบสามนะครับ ขอทวนตัวเลขตัวหนังสือนะครับตัวเลข สิบหก สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สาม ห้าสิบแปด ยี่สิบเอ็ด สามสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม ห้าสิบแปด สี่สิบหก สี่สิบ นะครับ อ่า ยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด หก ยี่สิบสาม นะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายทะเบียนรถนะครับ พศเกิดระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องใดๆก็ได้ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ วันคบกันวันเลิกกันก็ได้นะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นพยางค์แรกชื่อจริง ชื่อเล่น ชื่อลูก ชื่อสัตว์เลี้ยง ชื่อแอปพลิเคชัน ชื่อเดือน ชื่อวันนะครับ พยางค์แรกนะ H T Y F E G L Z หรือ C นะครับ R และก็ B นะ โอเค ต่อมานะครับ เราขออนุญาตเช็คนะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในไพ่ลัคนาราศีที่เราใช้ astrological check เนี่ยนะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องหรือ วันนะครับ มันจะเป็นลัคนาราศีระหว่างคุณกับเขาก็ได้ หรือจะเป็นทรายวันเดือนปีที่เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ขอเช็คทั้งหมดหกใบนะ เมถุนครับ เดือนมิถุนายน คนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันพุธนะครับ เมอร์คิวรีนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ลัคนาราศีมีน พฤษภนะครับ โอเค ทวนนะ มีคนที่เกิดนะครับ วันอาทิตย์ วันศุกร์ วันพุธนะครับ อาทิตย์ศุกร์พุธ ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีพฤษภนะครับ แล้วก็ลัคนาราศีเมถุนนะครับ โอเค ลองดูว่าเราขอแยกนะ อ่ะ อาทิตย์ศุกร์พุธนะครับ มีนเมถุนพฤษภนะ โอเค อันนี้คือลัคนาราศีระหว่างคุณกับเขาหรือเป็นวันเดือนปีนะครับ หรือเป็นช่วงอาทิตย์ช่วงเดือนช่วงวันที่เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับอ่ะทีนี้มาเช็คพลังงานไพ่ทาโร่กันนะครับ ว่าวันนี้ไพ่จะเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขาหรือจะเป็น intro ของเรื่องนะครับ ขออนุญาตดูนะ โอเค ใต้สำรับเป็นสี่ไม้ The Hermit โอ้โห เดทขึ้นเลย โอ้โห Major Arcana ออกมากับ Death กับ Hermit เป็นไพ่ที่ต้องอ่านก่อนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามาจบมานานมาก ไม่ต่ำกว่า เก้า เดือนหรือ เก้า ปี The Hermit กับ Death การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน แล้วตอนนี้เป็นพลังงานของคุณที่ว่า มันเป็นคืออย่างนี้นะ คนที่เข้ามาฟังอ่ะ ใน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 ระดับเนี้ย คุณโสดสนิท หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เก่าๆในชีวิตของคุณมันจบสิ้นไปอ่ะ คุณโสด คุณใช้คำว่าคุณใช้ชีวิตแบบโสดแล้วมีเงินมีทองไม่ใช่โสดแล้วทุกข์นะครับ เก้าเหรียญกับหนึ่งเหรียญเนี่ยโสดมีความสำเร็จในชีวิตตัวเองทำนู่นทำนี่ประสบความสำเร็จมากมายหลังจากที่การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นไปแล้ว อันนี้เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาฟังนะครับ คือตอนนี้คุณโสดมากไม่มีใครด้วย แล้วก็สี่ไม้เนี่ยคุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานที่อยู่อาศัยและอยู่ในครอบครัวของคุณแล้วมีความสุขนะ เพราะว่าพลังงานคือคนโสดเลย เพราะว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยคุณอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนอยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านคุณอยู่กับคนที่คุณไว้ใจเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในเรื่องความรักอะตอนนี้ไม่มีไม่เห็นในเรื่องความรักเลย เพราะว่าคุณโสดจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่คุณจบแล้วเปลี่ยนแปลงมาได้หรือหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างมาได้ คุณก็ใช้ชีวิตแบบประคับประคองให้ตัวเองโสด มาเสมอๆเลย ถึงมีการพูดคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้มีจุด settle down หรือจุดที่มันจะนิ่งเป็นแฟนกันอย่างจริงจังด้วยนะครับ แต่พลังงานของคุณถามว่าคุณมีความสุขกับพลังงานนี้ไหม เรามองว่าคุณมีความสุขดีกับพลังงานนี้นะครับ สีสีไม้เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองชีวิตมันคือได้พักผ่อนได้มีเวลาของตัวเองดูแลครอบครัวดูแลบ้านช่องที่อยู่อาศัยตัวเองได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าไพ่ของการมีเงินมีทองหรือมีสิ่งที่ต้องจับจ่ายใช้สอยภาระเยอะจริง แต่ว่าคุณโฮได้คุณทำมันได้นะ โอเค ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่เพิ่มเติมก็จะมีเดือนกันยายนนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เก้าสิบสาม หก เก้า นะ หนึ่ง สี่ นะครับ นี่คือเลขเพิ่มเติมนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่า ไพ่จะเล่าอะไรให้ฟังกันนะครับ มาดูกันนะ ขอดูเรื่องราวของแรนดอมที่หนึ่งร้อยหกสิบหกครับ ขออนุญาตครับ โอเค มาเริ่มอ่านกันนะครับ คุณได้ไพ่ Queen of Cups โอ้โห เหมือนเราเคยเจอหน้าไพ่นี้มาแล้วด้วย King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นเลยอ่ะ มัน เราขอเปิดไพ่ขยายคนละใบ เราขอพูดคำนี้ได้ไหมอ่ะ เราไม่รู้นะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานใคร หรือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับใครนะครับโปรดใช้วิจารณญาณสูงมากๆเลยแล้วกัน คุณกับคนที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงกันไปอ่ะ มันเป็น คุณเคยเป็นคู่กันจริงๆนะ คุณเป็นคู่ที่เกิดมา เกิดมาแล้วต้องเป็นคู่กันน่ะ เนี่ย คิงกับควีนขึ้นแล้วเป็นธาตุเดียวกันนะ คุณอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วมันกลมกลืน มัน harmony อ่ะ มันแบบ มันเข้ากันได้แบบ แบบลงตัวด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าคุณก็เป็นตัวเองมากๆ เขาก็เป็นตัวเองมากๆ ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้ มันเลยเกิดความเกรงใจกันน้อยลง เพราะจากหน้าไพ่ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองดีอ่ะ ไพ่คู่เนี้ย คือเป็นคู่กันจริงๆนะ แต่ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองดี ฉันก็เป็นแบบนี้ เธอก็เป็นแบบนี้ ต่างคนต่างยึดมั่นในตัวตนของตัวเองที่คิดว่าตัวเองดีแล้วอ่ะ มันเลยเป็นปัญหา เพราะว่าไพ่ใบต่อมาของคุณน่ะ พอคุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเอง คุณรักคุณชอบแบบนี้ แต่เขาไม่เปลี่ยนไม่ทำอะไรกับคุณ คุณก็ใช้วิธีการอดทน Queen of Wands อดทนให้เขาคิดเขาเปลี่ยนหรือเขามองในรูปแบบของคุณอะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ย เรามองว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พยายามเท่าคุณนะ คือตัวของคุณน่ะคุณใช้ความอดทนใช้เหตุและผลมากๆกับความสัมพันธ์ แต่ตัวเขาเองเขายังทำอะไรตามความรู้สึกตามอำเภอใจหรือทำอะไรแบบ ไม่ได้จริงจังไม่ได้หนักแน่นไม่ได้วางแผนอะไรเท่าคุณคิดอ่ะ คุณคิดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งกว่าเขาแบบมีเหตุและผลและมีความอดทนเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจริงจังมากกว่า จากหน้าไพ่นะครับ คือตัวคุณน่ะในการที่มีความสัมพันธ์หรืออยู่กับเขาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหามันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในชีวิตคุณหรือปัญหาในชีวิตเขา แต่เรามองว่าเมื่อคุณเจอปัญหานะครับ เมื่อคุณเจอปัญหาและมีอุปสรรคในชีวิตของคุณน่ะ ตัวเขาคนนี้เขาก็ support ดูแลคุณนะในพลังงานของการที่อยู่ด้วยกันในขณะนั้นนะครับ ตามหน้าไพ่ คือเวลาเขาคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาก็ support ดูแลคุณเป็นแรงผลักดันให้กับคุณที่ดีนะครับเป็นแรงส่งเสริม ใช้คำว่าคอยเติมความสุขกับคุณได้ดีแต่ในพลังงานที่อุปสรรคของคุณมันเจอเยอะแยะมากมาย ตัวเขาเองเนี่ย ปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเขามันไม่เยอะเท่าคุณ คุณเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับปัญหาหรือเกิดมาพร้อมกับอุปสรรคหรือภาระที่ต้องแบกแล้วคุณก็ต้องมีอะไรต้องจัดการหรือแก้ไขคุณจะเจอปัญหาบ่อยกว่าเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เจอปัญหาน้อยกว่าคุณเพราะว่าไพ่ของเขาเขาต้อง support คุณมากกว่าคุณมากกว่าคุณ support เขานะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรู้สึกเรื่องใจเรื่องกำลังใจอะไรก็ได้เขา support คุณ และพอคุณแล้วพอเขา support คุณนะ แล้วคุณค่อยๆดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นมีอะไรบางอย่างที่คุณสำเร็จจากการ support หรือดูแลของเขาความคิดเขาก็เปลี่ยนไป ไพ่บอกว่า หลังจากที่เขา support คุณหรือทำให้คุณเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วมันผ่านไปแล้วพอคุณเริ่ม settle down หรือเพิ่มวงจรชีวิตใหม่ขึ้นมาปุ๊บ เขาเริ่มนิ่งมากขึ้นพอคุณเริ่มอยู่ได้เขาเริ่มนิ่งเขาเริ่มมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไป Queen of Swords แต่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่ว่าเขามีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไปเมื่อคุณเริ่ม เริ่มแบบวงจรชีวิตของคุณมันเริ่มสมบูรณ์บางอย่างนะครับ คือจากจากคนที่เคยให้ดูแลคุณหรือจากคนที่ support ความรู้สึกคุณพอคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มเริ่มแบบ เริ่มยืนได้บางอย่างแล้วไม่รู้ทำไมแต่ไพ่บอกว่าเขาหยุดให้เขาหยุด support หรือเขาคิดเปลี่ยนไปเขาเขามีพื้นที่มีเวลามีอะไรบางอย่างที่เขาแบบ ไม่เหมือนเดิมกับคุณน่ะเราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงดึงพลังงานกลับนะครับแต่สี่เหรียญเนี่ยหมายความว่าเขาไม่เป็นตัวเองเหมือนที่เคยเป็นเขาไม่ทำเหมือนที่เคยทำเวลาคุณทุกข์เขาก็ไม่ support คุณมันมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเขาซึ่งคุณน่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อยู่ดีๆก็มีปัญหาจากจากเรื่องที่ไม่เคยมีปัญหาอยู่ดีๆก็มีเรื่องขึ้นมาให้ต้องแก้ไขร่วมกันทั้งที่เมื่อก่อนในเรื่องนี้มันไม่ควรจะเป็นเรื่องด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับในพลังงานนี้นะ แล้วคุณน่ะพยายามจะนำพาเขาหรือพยายามจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือชวนเขาทำอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์ที่ทำให้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์มันดูน่ารักมันดูแบบมีกิจกรรมมีมีมีความรู้สึกดีๆที่ทำร่วมกันได้หรือพากันไปทำอะไรที่มันมีความสุขร่วมกันนะคุณพยายามทำให้ความสัมพันธ์มัน มันมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีลำดับขั้นตอนในการเติบโตด้านความรู้สึกที่มันชัดเจนนะคุณพยายามแต่ว่าเขาได้แค่มองแล้วอืมเอาสิอืมทำสิก็ดีนะอะไรแบบนี้คือคือเขาไม่ได้มีอารมณ์ร่วมแบบคุณแต่คุณพยายามให้ความสัมพันธ์มันแบบ มันมันมี passion ขึ้นมา แต่เขาคือความสัมพันธ์เขาเป็นธาตุดินแล้วมันนิ่งมันมัน มันเบื่ออ่ะพูดตรงๆความรู้สึกเขาคือมันเบื่อนะครับ เป็นเป็นพลังงานของพ่อแง่แม่งอนหมายความว่าพอคุณเบื่อคุณนอยคุณแบบเขาไม่รู้สึกไม่ใส่ใจคุณคุณก็รู้สึกไม่ทำฉันไม่ทำฉันปล่อยพลังงานฉันไม่สนใจก็ได้แต่พอคุณไปคุณแบบไม่เอาแล้วฉันไปแล้วเขาก็ง้องอนคุณดึงดึงคุณกลับมาหนึ่งถ้วยกับแปดถ้วยพอคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีนะแต่เขาไม่ทำอะไรหรือไม่ response กับคุณคุณไม่ทำก็ได้แต่พอเขาไม่ทำเขาก็มาง้อคุณเขาก็แบบมาอ่ะทำก็ได้นั่นก็ได้เป็นยังไงบ้างมันเป็นพลังงานของการดึงไปดึงมานะครับอ่ะ นั่น ว่าแล้วอย่ามีเรื่องนี้นะเจ็ดดาบมาอีกแล้ว ในระหว่างที่คุณทำอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับที่มีการเติบโตด้านการงานด้านความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยหรือทำธุรกิจบางอย่างที่พยายามต่อยอดพยายามสร้างบางอย่างอยู่ เขามีการแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณในพลังงานของคุณที่คุณกำลังแบบ ก้าวเดินในชีวิตแบบมีความมั่นคงมั่นคงอะไรบางอย่างนะครับเขามีความลับบางอย่างกับคุณนะ มาดูว่าเป็นความลับโอ้โหไพ่ไปต่อมา โอ้ เล่ามากำลังเพลินเลยมันเจอไพ่สิบดาบ คือ ความลับที่เขามีอ่ะคือเขาไปแอบสร้างอะไรบางอย่างกับใครบางคน ความลับที่เป็นสี่ไม้ความลับแห่งการสร้างอะไรบางอย่างกับใครบางคนที่เป็นการหักหลังคุณ การสร้างของเขาการแอบทำอะไรลับหลังของเขามันเป็นการทำให้คุณเจ็บปวดอะเห็นไหมสิบดาบ คือเราจะบอกเลยนะว่า ทำไมเปิดไพ่ทาโร่หรือเรื่องราวของไพ่ทำไมไพ่เขาถึงอ่านแต่เรื่องแบบนี้เพราะว่า คนที่เข้ามาฟังส่วนมากคุณเจอพลังงานนี้กัน ไพ่ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วไพ่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าไพ่จะเล่าอะไรต่อนะ เขาแอบมีความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นทำเริ่มต้นสร้างลงหลักปักฐานบางอย่างแล้วมันเป็นการหักหลังคุณและคุณเจ็บปวดมากๆคุณคุณเป็นสิบดาบแบบมันเป็นการหักหลังแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย อ่ะมาดูต่อ เห็นไหม พอมันมีการหักหลังปุ๊บมันจบเลยฝั่งคุณไพ่เดทมันเป็นใบแรกที่เราเช็คพลังงานของคุณเห็นไหมไพ่เดทขึ้นจริงๆ คุณรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้มากจน คือคุณรู้สึกว่าเขาทำงานในความสัมพันธ์ของคุณก็จริงเขาเขาพยายามจะดูแลคุณก็จริงแต่ว่าเขาก็มีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งด้วยเขาก็มีอะไรบางอย่างที่ลับหลังคุณด้วยคุณรู้สึกว่าการที่เขาเจ้าชู้แบบนี้มันควรจบมันไม่ควรอยู่ตรงนี้คุณเรามองว่าคุณเป็นคนเจ็บเองจบเองนักเลงพอด้วยซ้ำ บางพลังงานเดทเลยตัดเลยไม่เอาแล้วอย่างนี้นะครับ justice ด้วยคุณมั่นใจว่าคุณอยู่ใน คุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนแรกแล้วคุณก็มั่นใจว่าคุณทำถูกต้องคุณตัด เจ็ดไม้ พอคุณตัดนะตัวเขาเองอ่ะพอคุณเริ่มจะตัดอ่ะเขามีพลังงานของการไม่ยอมตัดไม่ยอมเลิกไม่ยอมจากไปด้วยนะครับเราไม่รู้เป็นพลังงานของของของคู่ไหนนะแต่มีพลังงานบางกลุ่มบางคนที่แบบคุณตัดปุ๊บอ่ะเขาไม่ยอมไม่ยอมที่จะไปตรงนี้ ก็ไม่ได้อยากเสียอาจจะใช้คำแบบนี้นะครับไม่ได้อยากเสียเธอไปก็ไม่ได้อยากให้เธอหายไปจากชีวิตอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถามว่าคุณชัดเจนไหมคุณชัดเจนแต่เขาเป็นพลังงานประมาณนี้คำพูดประมาณนี้แบบว่าไม่ได้อยากให้เธอจากไปมันอยากให้เธอหายไปไม่ได้อยากให้เธอแบบไม่อยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ Devil The Lover ไพ่คู่นี้มันแปลว่า คุณกับเขาอะในเรื่องเซ็กส์ในเรื่องความต้องการคุณเข้ากันได้ดีมากๆเลย คุณเข้ากันโคตรเข้าได้ดีเลย The Lover กับเซ็กกับไพ่คู่เนี้ยคือเป็นไพ่ของการแบบลุ่มหลงในเรื่องของความต้องการร่วมกัน คือคุณอะพยายามไม่คิดถึงเขาพยายามตัดแต่ในเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่คุณกับเขาเข้ากันได้ดีมากๆแล้วเขาก็ชอบคุณในเรื่องนั้นคุณก็ชอบเขาในเรื่องนั้นมากๆเหมือนกัน แต่มันพยายามต้องตัดเพราะว่า คือคุณตัดยากมากนะเดวิลอ่ะคุณพยายามมาตัดมากๆเลยแต่คุณจะคิดถึงเขาเสมอเพราะเรื่องนั้นคุณมีเรื่องนั้นที่มันแบบดีฟถึงกันมากๆเป็นแรนดอมที่ผมอ่านเรื่องนี้เลยว่าคุณ คุณเข้ากันได้ดีในเรื่อง เรื่องนั้นมากๆอ่ะมากๆเลยในพลังงานนี้นะครับลุ่มหลงกันมากๆแล้ววันนี้เป็นวันนี้เป็นแรนดอมของหนึ่งร้อยหกสิบหกอ่ะ นะครับนี่คือเลข สิบหก เอ้ยสิบสี่นี่คือเลขสิบห้าอันนี้คือเลขหกนะครับ แต่มันเป็นไพ่ที่มีความหมายเดียวกันคือรักแบบลุ่มหลงไปพร้อมกัน คุณเสพติดเรื่องนั้นกันมากๆนี่คือคู่นี้เลยนะครับ เห็นไหมคุณคิดถึงคุณรู้อยู่แล้วคุณคุณเสพติดเขาเรื่องนี้แต่คุณต้องหลุดออกมาให้ได้คุณตื่นรู้ว่าคุณเองอ่ะลุ่มหลงเขาในเรื่องนี้ทางกายวิภาคเขาเสน่ห์ของเขารูปร่างของเขา นะครับเขาเองเขาก็ลืมคุณไม่ได้ในเรื่องนั้นเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยแปดดาบพยายามไม่คิดถึงคุณไม่มองคุณในเรื่องนั้นแต่คุณก็เป็นคนที่ตอบโจทย์เขาในเรื่องนั้นดักอย่างมาก ใช้คำว่ามาก แล้วลืมกันไม่ได้ในเรื่องนั้นด้วยนะครับ อยู่ดีๆไพ่ก็ขึ้นมาให้อ่านเรื่องนั้นนะ Nine of Wands หกไม้ โอ้โห ไพ่กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวความต้องการในเรื่องของอารมณ์ราคะความรู้สึกบางอย่างมันจะนำพาคุณกลับมาเจอกันเอง คุณดูนี่นะ ไพ่บอกว่า คุณเลือกจบเองตัดเองนักเลงพอแต่ความต้องการในเรื่องอย่างว่าเนี่ย และความต้องการที่มีต่อกันและกันมันจะนำพาคุณให้คิดถึงกันแล้วก็เป็นม้าที่หันมาชนกัน เขาอะจะกลับมาหาคุณเองในหก หลังจากที่คุณตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วนะไม่ต่ำกว่าเก้าเดือนที่คุณมาเช็คพลังงานตอนนี้นับจากนี้ไปไม่ต่ำกว่าหกเดือน นะครับคนคนนี้จะมีการติดต่อกลับมาหาคุณ ติดต่อกลับมาแบบมีโอกาสได้พบได้เจอกันตัวเป็นๆด้วยซ้ำจากไพ่คู่นี้นะครับ อ่ะหกเดือนหกอาทิตย์ประมาณนี้นะ สามารถได้พูดคุยเจรจากัน The Magician เนี่ย คุณจะได้เห็นรูปร่างความคิดการกระทำบางอย่างของเขาที่มันชัดเจนและเปลี่ยนไป คุณจะได้พูดคุยกับเขาด้วยสามไม้เนี่ยแบบพูดคุยในระยะไกลนะครับ อาจจะเป็นข้อความก็ได้ อาจจะเป็นการพูดคุยผ่านใครบางคนก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเจอกันเลยก็ได้นะ แต่มีโอกาสได้พบได้เจอและพูดคุยกันเป็นไพ่ของการเจรจาทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ เห็นไหม ไพ่ The Wheel คุณกับเขามาเจอกันน่ะ มันไม่บังเอิญ ได้กลับมาได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีก มันไม่บังเอิญนะ The Wheel เป็นไพ่ของโชคชะตานำพามา โอ้โห The Wheel นำพามาเริ่มต้น แปลว่าโชคชะตานำพามาเริ่มต้นใหม่ โชคชะตากำลังนำพาคนคนนี้ให้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อาจจะมีที่มาที่ไปจากไพ่สี่ใบสุดท้ายนะครับ นั่น The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกี่ยวข้อง เก้าไม้ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านนำพาคนคนนี้กลับมาหาคุณ เพราะว่าคนคนนี้ยังไม่ได้แก้ไขอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เขาไปทำกับคุณ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขามีกำแพงบางอย่างในสิ่งที่เขาไม่กล้ากลับมาหาคุณนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเขากลับมา เพราะว่า มันมีคำสัญญาร่วมกันระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะระหว่างคุณคู่นี้ เห็นไหม เขาต้องพยายามกลับมา มันเป็นคำสัญญาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนำพาเขากลับมา คือถ้าเกิดคุณไปขอร้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเอาไว้แล้วคุณลืมไปแล้วนะครับ แต่คำพูดคำอธิษฐานของคุณที่คุณพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ท่านไม่เคยลืม จะนานแค่ไหนหรือจะยากยังไง คนคนนี้ต้องกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ จากหน้าไพ่นี้ ไปสุดท้าย The Empress เพราะ โอ้ ไพ่กันไพ่เซตนี้กำลังจะบอกว่า เขากลับมาเพื่อให้คุณรู้ว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ดีและสมบูรณ์มากที่สุดแล้ว คุณควรจะได้รับการได้รับรักจากคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ คุณควรได้รับคำขอโทษหรือการใส่ใจจากคนที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ Empress ใบสุดท้ายเนี่ย เขาต้องกลับมาพยายามเพื่อรักษาคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเอาไว้ให้ได้ เพราะ The Hierophant นำพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ การที่ใครทำร้ายคุณที่คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักอ่ะ คนคนนั้นก็ต้องแก้ไขในส่วนนั้น เพราะคุณเป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนของจักรวาลนะ ไพ่ขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับ อืม นะ นี่เดือนกรกฎาคมครับ ไพ่ใบเนี้ย อืม โอเค วันศุกร์เดือนกรกฎาคมนะ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ อ่ะ ขออนุญาตดูไพ่เซตอื่นเพิ่มเติมแล้วกัน ขอดูไพ่ Romance Angel ก่อน เดี๋ยวคุณตั้งคำถามในสิ่งที่อยากรู้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกว่ง Pendulum ให้สองคำถามนะ ขี่มาดู Romance Angel สักสามใบครับ Engagement and Career นะครับ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของการเงินฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่มันเป็นความรักที่ถูกจัดส่งมาเพื่อคุณ มันแปลว่าไม่ว่าจะมีตัวแปรทางด้านฐานะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวแปรในเรื่องของ finance ในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะฐานะทางครอบครัว การงานอะไรบางอย่างที่มันมีตัวแปรมาเกี่ยวข้องเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่คุณเป็นเป็นคนที่ถูกเลือกมาให้รักกันนะครับ เห็นไหมไพ่ของตัวแปรขึ้นมาเกี่ยวข้องเยอะ ถึงตัวแปรมันจะมาเกี่ยวข้องมากมายแค่ไหนเนี่ยแต่ความรักครั้งนี้คุณและเขาถูกจัดส่งมาเพื่อกันและกัน You deserve love นะครับ ใต้สำรับเห็นไหม soulmate เนี่ยคุณเป็น soulmate ซึ่งกันและกัน ไพ่ The Lover กับ Devil เป็นพลังงานที่ที่รู้อยู่แล้วว่าคุณมีกรรมความรักร่วมกันนะถ้าพูดตามตรงอ่ะมันแปลว่าคุณต้องกลับมาในเรื่องกรรมตรงนี้ที่คุณยังมีกรรมความรักร่วมกันอยู่คำสัญญาที่คุณยังมีร่วมกันอยู่นำพาคุณกลับมาแล้ว The Hierophant ก็ขึ้นว่ามันเป็นคำสัญญาที่คุณเคยผูกพันธะในการที่รักกันมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนำกลับมาด้วยดังนั้นเนี่ยไพ่ตอบทุกใบนะครับ อ่ะมาดูไพ่ Angel Answer นะครับ Helpful people เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือความสัมพันธ์นี้จริงๆ Let go นะครับ Let go you deserve love อะ ความรักที่ถูกจัดส่งมามันมีแต่กลับเข้ามามันมีแต่เกิดขึ้นไม่มีอะไรหยุดได้จริงๆนะครับ Get more information นะครับในตัวแปรที่เกี่ยวข้องมากมายเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่รู้นะครับไพ่บอกแบบนั้น Soulmate ขยายกับ Communicate Clearly นะครับคือคุณเป็นคู่กันนะยังไงคุณต้องกลับมาเคลียร์ใจกันเห็นปะ Communicate Clearly มีการพูดคุยเจรจาเคลียร์พลังงานซึ่งกันและกันนะครับ โอเคมาดูไพ่อ่า Angel Therapy นะครับเทวดารักษาอะไรคุณ คุณได้ไพ่อย่างนี้นะครับกฎของแรงดึงดูดนะครับไพ่บอกว่า กฎแรงดึงดูดนะครับอะไรที่คุณเคยชอบหรือพูด หรือผูกพันนะครับตอนนี้นะ มันกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณจากความคิดความรู้สึกของคุณไพ่ของกฎแรงดึงดูดใบนี้เกิดขึ้นว่า มันมันคือไพ่ใบเดียวกับการอธิษฐานขอพรนะหมายความว่าถ้าคุณเคยตั้งจิตอธิษฐานเคยตั้งความต้องการอะไรไว้อะ แม่เหล็กตรงนั้นมันกำลังทำงานหรือสิ่งที่คุณเคยพูดไว้มันกำลังทำงานอะไพ่ของกฎแรงดึงดูดขึ้นเลยคุณมันชัดมากอะนะครับไพ่ใบนี้นะอะไรที่คุณชอบหรือเคยชอบหรือเคยผูกพันมันกำลังจะกลับเข้ามาในความคิดของคุณอีกครั้งหนึ่งจากกฎแรงดึงดูดในใบนี้นะครับ อืมโอเค อ่ะตั้งคำถามสิ่งที่อยากรู้ไว้นะครับเรามาเปิดแพนโดลัมกันนะ โอเคมา ขออนุญาตนะครับ ตั้งคำถามเอาไว้นะครับในสิ่งที่คุณอยากรู้นะโอเคคำถามที่หนึ่งเชิญครับ คำตอบที่หนึ่งคือ yes นะครับใช่ นะครับใช่นะโอเคมา ต่อไปเป็น คำถามที่สองนะครับเชิญครับ คำตอบที่สองคือ no นะครับไม่นะครับไม่ใช่นะ โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ